สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวรถสไลด์เข้ามารับแล้วแล้วขึ้นแล้วน่าจะไปถึงพรุ่งนี้นะครับ ประมาณสักบ่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีทีมงานผมไปสอนวิธีการขับส่วนสเปคเดี๋ยวผมจะอัดเข้าไปแล้วตรวจเป็นข้อๆให้นะลองตรวจคร่าวๆก่อนติดตรงไหนก็ถาม ลูกน้องผมได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับคณะกรรมการ
ศาสนาเคยไทย
สวัสดีครับท่านนายกสวัสดีครับคณะกรรมการอ่ะเดี๋ยวผมจะตรวจคร่าวๆนะครับ เป็นรถบริการ ยี่สิบห้า ที่นั่ง ห้า แถว ก็ ห้า แถวนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่ง ห้า คนนะฮะก็ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ไม่รวมคนขับกับคนนั่งข้างนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ไม่น้อยกว่า สองพันสองร้อย ตัวนี้เป็นเครื่องอ่า Toyota หนึ่ง เจ แซด ซึ่งมันจะ สองพันห้าร้อย อยู่แล้วมากกว่า สองพันสองร้อย นะครับ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำน้ำมันเบนซินก็คือเติมน้ำมันเบนซินระบายความร้อนด้วยน้ำปกติ ระบบเบรกเป็นหม้อลมไฮดรอลิกนะฮะคือของรถยนต์เนี่ยมันจะเป็นอ่าเป็นหม้อลมเบรกแบบไฮดรอลิกอยู่แล้วนะครับ ระบบบังคับเลี้ยวแบบ power นี่นะฮะ power มันก็จะมี power ให้นะครับ ถ้าไม่สตาร์ทมันก็จะหนักนะฮะอ่า แล้วก็ อ่าบังลมหน้าแบบอะคริลิก หรือเป็นกระจกนิรภัยแบบ ห้า มิล ตัวนี้เราจะมีบาร์โค้ดไปให้ตัวนี้ ห้า มิลนะฮะเป็น temper นี่ห้ามิลอยู่ตรงนี้นะครับ แตกแล้วเป็นเม็ดข้าวโพดนะตัวนี้ คลิปที่สองนะครับอ่ะมาต่อกันเรื่องของขนาดของยางนะฮะล้อขอบ สิบห้า อาร์ สิบห้า ดูยังไงก็มาดูตรงนี้นะฮะเป็นขอบ สิบห้า มันจะเขียนว่า อาร์ สิบห้า ตรงนี้นะฮะ สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ อ่ะ แล้วก็โครงสร้าง ด้วยเหล็ก บุผนังด้วย สมาร์ทบอร์ดอ่าบุผนังภายในด้วย plasterboard นะครับก็คือเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับแต่เรามีฝ้าด้านในก็คือเป็นแผ่นพลาสติกเขาเรียกว่า plasterboard นะครับฝ้าสีขาวนั่นนะฮะพื้นรถปูด้วยอลูมิเนียมกันลายกันลายคือเป็นภาษาบ้านคือตีนเป็ดนะครับ เก้าอี้คนขับ เป็นโครงสร้างเหล็กหุ้มด้วยนวมก็คือเก้าอี้ก็เป็นเหล็กอยู่แล้วนะฮะเนี่ยเหล็กนะฮะหุ้มด้วยนวมนะครับ หรือ พี วี ซี นะฮะ พร้อมเข็มขัดนิรภัยอ่ามีเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ ส่วนเก้าอี้ผู้โดยสารนะฮะเป็นโครงสร้างเหล็กปูด้วยไม้ระแนงคือตัวนี้มันจะคงทนกว่าหมายว่าถ้าเป็นเบาะมันจะโดนขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือขึ้นก็นั่งสบายถ้าเกิดว่าเก่าหน่อยแล้วแค่แค่ทาชะแลกนะครับ คลิปที่สามนะครับติดตั้ง พลาสติกกันใสหน้าอ่ารอบคันนะฮะก็อันนี้ผมไม่พูดเยอะนะก็คือรอบคันนะจะเป็นผ้าม่านบังฝนสามารถปลดลงมาแล้วเราก็มาล็อกกับตรงนี้ได้เลยนะครับ ก่อนไหนแล้วเนี่ย อ่าทางขึ้นผู้โดยสารสองฝั่งขึ้นลงซ้ายขวาขึ้นทางนี้ลงทางนู้นได้เลยซ้ายขวา นะครับ สีทำแบบรถยนต์ตัวสีเนี่ยเราอ่ามีเขาเรียกไทม์ไลน์ในไลน์อยู่แล้วในกลุ่มที่ว่าก่อนทำสีโป๊สีนู่นนี่นั่นนะฮะตรงนี้เหมือนนี่อยู่แล้วนะครับ เครื่องเสียงชุดประชาสัมพันธ์ ก็คือสามารถเสียบไมค์ได้เปิด ยู เอส บี ได้เดี๋ยวจะมีคนขับไปอธิบายให้ฟังนะฮะว่ากดตัวโหมดนั่นจะเป็นไมค์เป็นอ่าเครื่องเสียงบลูทูธยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค มีนะ อ่ะ พอก่อน คลิปที่สี่นะครับต่อจากเครื่องเสียงเมื่อกี้นะฮะก็จะมีตู้ลำโพงสองตู้ผมเอาไว้ด้านหน้านะทำเป็นชิ้นส่วนของรถเป็นตู้ลำโพงไปเลยนะฮะ พร้อมด้วยชุดเชื่อมต่อ ยู เอส บี ก็จะมี ยู เอส บี ตรงพัดลมนั่นจะเสียบ ยู เอส บี ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับด้านหน้า นะครับอ่ะ ส่วนความกว้าง
ขอตลับเมตรหน่อยจ้า
ความกว้างทั้งหมดมาความกว้างบอมความกว้าง เอาเอากบมากบมาเอากบกบกบ ความกว้างทั้งหมดไม่น้อยกว่าสองเมตรไปนู้นดึงไป
เอากำลังแต่ว่าตรงนู้น
อ่ามานี่ตรงนี้อ่านี่นะฮะอันนี้มันจะสองเมตรสิบนะครับสองเมตรสิบเนาะอ่ะ ความยาวทั้งหมดไม่น้อยกว่าสี่เมตร ห้าสิบนะฮะ อ่ะ ผมให้ดูแค่สี่เมตรหกสิบพอนะฮะ อ่าสี่เมตรหกสิบตรงนี้เพราะฉะนั้นมันเกินอยู่แล้วมันห้าเมตรกว่านะครับความสูงทั้งหมดสองเมตรสิบอ่ะ สองเมตรสิบนะครับ นี่นะฮะ ของเราคือสองเมตรสามสิบนะฮะอ่าสองเมตรสามสิบก็ไม่น้อยกว่าสองเมตรสิบของเราสองเมตรสามสิบนะฮะเกินนะครับสัญญาณไฟวับวาบบนหลังคา หนึ่งตัว นะครับ อ่ะสัญญาณไฟวับวาบนะครับแล้วก็อ่าสัญลักษณ์ สัญลักษณ์เตือนต่างๆตามความเหมาะสมผมก็ติดไปตรงด้านหน้านะฮะบุหรี่ห้ามกินห้ามห้อยห้ามโผนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กระจกข้างซ้ายขวาอันนี้ปกตินะครับ ติด ถังดับเพลิงหนึ่งถังนะครับ แม่แรง แม่แรงอยู่ในนี้นะฮะในเบาะแถวแรกนี่แม่แรงนะฮะห้าตันฝั่งนู้นครับ อ่าแม่แรง อ่าเดี๋ยวยกให้ดูครับพร้อมประแจถอดล้อนะครับอ่าโอเคพร้อมแม่แรงเนาะ ยางอะไหล่มาที่ยางอะไหล่เลย ยางอะไหล่หนึ่งหนึ่งชุดคือหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ตามเทศบาลกำหนดตึ๊ดๆอันนี้ก็คือตามเทศบาลกำหนดส่วนวิธีสาธิต ในวันส่งมอบเดี๋ยวผมจะมีคนขับไปอธิบายการใช้งานไปลองรถกันนะครับเขาจะมีคู่มือการใช้งานไว้อยู่ในเก๊รถนะครับโอเคครับขอบคุณท่านนายกคณะกรรมการทุกๆท่านครับ
ลุยลอง
จะเดินหน้า I'm born to slay แต่ถ้าใครจะควักคงต้อง bow down to the queen.
So I'm ready for now. I'm with my team.
ขวา เลี้ยวซ้าย เปิดไซเรน เปิดฉุกเฉิน ฉุกเฉิน